เอ๊สวัสดีวันอังคารแล้ว โอ้ย วันนี้ ได้เวลากินข้าวแล้ว ก็ จากเมื่อวานนี่ ก็เร็วทันใจ เอาออกจากตู้เย็นเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวได้กินประหยัดเวลา ถึงจะไม่ค่อยมีผักสักเท่าไหร่ <laughs> เราต้องรีบไปทำงานต่อ กินเสร็จชงกาแฟทำงาน จะกินกันนะครับ อืม
To call back service.
เอาไม่เอาโอ้ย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  ไอรินไอรินทำไรอ่ะ
นี่ ทำข้าวผัดที่ตั้งใจให้เป็นข้าวผัดกระเทียมค่ะ
ไหนดูดิ
นี่
อ
ได้ยินืเสียงชื่อไหม
ม จะได้จะได้จะได้ไม่ธรรมดา กินได้ไหมเนี่ย
กินได้สิ
เฮ้ยดูดีที่สุดที่สุดละเท่าที่เคยเห็น
ที่เคยทำ
เท่าที่เคยเห็น จัดจานกินดีกว่า
ได้เลย เอาใส่ถ้วยสวยๆไหม
เราจัดจานกินกันดีกว่านะครับเมื่อ อันนี้เราสั่งมาวันนี้ ให้ไพลินทำข้าวผัดให้กิน
แล้วตัวเองก็สั่งข้าวแกงมา
ใช่เราสั่งข้าวแกงมาเทรนวันนี้เทรนไพลินให้ทำข้าวผัด
แล้วเสร็จแล้ว เริ่มชิมแล้วนะ
ไหน จัดเลย
นี่ทาดา
เลยคำโตๆหนึ่งชิ้นไหนดูซิเป็นยังไง
นี่มีผักครบโปรตีน
โอเค โอเคชิมสิ
กลิ่นดี
อืม รสชาติเป็นไงครับ อย่าสะบัดคำหยาบนะครับ <laughs> ยังไงครับ อืมขาดอะไรหรือเปล่าครับรสชาติ
อร่อย
อืม
แบบสุขภาพดี
<laughs> อร่อยแบบโลโซเดียมใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อตั้งใจรักสุขภาพนะวันนี้
เหมือนข้าวผัดของคนเป็นโรคไตอ่ะ
<laughs> ได้ได้
ที่อยู่ อยู่ในช่วงของการรักษา
โอเค ขอตัวไปกินกันนะครับ ว้าว ข้าวผัดกระเทียมของนางแผ่นดินอร่อยกว่าที่คิด โอ้ไม่น่าเชื่อ แต่รอบนี้ยังคุม คุมทุกขั้นตอนอยู่แต่รอบต่อไปนางน่าจะทำเองได้ นี่แล้วตอนนี้ก็มากินชาร้อน ล้างปากกันสักหน่อยก่อนไปเริ่มทำงานจะได้ตื่นอีกรอบหนึ่ง นี่ โอเค ชาธรรมดาธรรมดานี่แหละ โอ้ยอุ่น สบายท้อง ไปลุยงานต่อดีกว่าโอ้ยแสบตาจังเลย เจอควันเยอะไปหน่อย <laughs> แต่ทำงาน เสร็จงานแล้ว เสร็จงานที่ตั้งเป้าไว้นะไม่ได้เสร็จทั้งหมด <laughs> คงเสร็จทั้งหมดคงอีกวันสองวันแหละอ่า เยอะจริงเยอะจริงเพิ่งเสร็จบ้านไปแค่ชั้นเดียวเองบ้านมีตั้งสามชั้น อ่า โอเคงาน เป็นไปได้ดีตามเป้า ส่วนวันนี้ ใช้เงินประหยัด ใช้ได้เย่เก่งมาก วันนี้ไปออกกำลังกายด้วย วิ่ง เบาๆสี่สิบห้านาทีเย่เยี่ยมมาก very good งานเป็นไปตามเป้าเย่ดีมาก แต่เหนื่อย เวลานอน ไม่เป็นไปตามเป้า <laughs> สายอีกแล้วเข้านอนสายอีกแล้วจะตื่นสายแน่เลยพรุ่งนี้ โอ้ เย่จุงเย่จุง นี่ งาน ใช้ได้เริ่มเข้ามือ ไปกำลังติดเลยทำเพลินจะตีห้าแล้วเนี่ย เพลินจัดเกินห้ามใจ เอขอตัวไปนอนก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะประสิทธิ์วันนี้นะทำได้ดีเยี่ยมเอาไป แปดจุดห้า คะแนนเย่ อันนี้ บาย ไม่ดัง <laughs>